Bounding เอ่อ leg bounding นะครับ straight leg bounding ไอ้ straight แปลว่าแปลว่าอะไรครับ ตึงตรง leg แปลว่าขานะ bounding แปลว่ากระดอนถ้ารวมๆแปลว่ากระดอนตัวขาตึงเหรอเออประมาณนั้นนะไอ้ท่านี้เขาฝึกอะไรเราคงเคยเห็นเนาะลักษณะการเคลื่อนที่จะเป็นแบบนี้ประมาณนี้นะนะครับ เคยเห็นกันไหมครับ แต่ก็จะเตะขาสูงวันนี้นะครับ หลายคนทำเนี่ยนะครับหลายคนก็ทำได้ดี หลายคนก็ทำได้โดยที่ไม่เข้าใจวัตถุประสงค์ไอ้ท่านี้มันฝึกอะไรท่านี้เขาฝึก ไม่ได้ฝึกการวางเท้านะครับ แต่ฝึกจังหวะ drive phase คือจังหวะถีบขาส่งตัว ในสองท่าแรกเมื่อกี้ที่เราวิ่งเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็น hanging หรือจะเป็น A run เนี่ยเราวางเท้าด้วย midfoot ถูกไหมครับ แต่ไอ้ท่านี้วางเท้าด้วยจุดเดียวเท่านั้น ก็คือวางเท้าด้วย ball of foot คือตรงนี้ทุกคนลองชี้ดีครับเท้าหน่อยฮะเท้าเรา ball of foot นะครับ อ่าคือตรงเนี้ย ไม่ถึงนิ้วอ่ะที่เป็นเนื้อตรงเนี้ยนะครับ เวลาที่เราทำเนี่ยมันฝึกจังหวะนี้ครับพอเวลาเราวิ่งนะครับเราวางเท้าเสร็จใช่ไหมครับเราวางเท้าปึ้งหลังจากนี้ทำอะไรครับ วางเท้าแล้ว ถีบขาไอ้ท่า straight leg bounding เนี่ยมันฝึกจังหวะนี้แหละครับ ใครที่